เลยตั้งแต่ในเรื่องของการผลิต นะครับโดยเลือกจัดซื้อวัตถุดิบนะครับนำมาผลิตแล้วเก็บในคลังแล้วก็นะครับขนส่งก่อนขนส่งเราต้องมีอะไรครับแผนกจัดส่ง นะครับแผนกนี้มีบทบาทหน้าที่อะไรบ้างนะครับแล้วก็รวมไปถึงในการส่งให้กับผู้บริโภคไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทำเลที่ตั้ง
หิวเป็ด
มีความสำคัญปัจจัยอื่นๆต่างๆนะครับในเรื่องของการกระจายสินค้าว่า
เป็ดอะไร เรียนทำไมเล่นเกมนะ
ทำไมมันต้องมีการบริหารจัดการที่ดีนะครับทำไมเราต้องบริหารเส้นทาง
เรียนไปด้วยอะไรไปด้วยสุดยอด เราต้อง
ทำไมเราต้องจัดสต็อกจัดคลังสินค้าที่ดี
ไอ้นี่ไง เอาเสื้อใครมาใส่ตัวเองจ้ะเสื้อหนูนี่แหละแล้วเสื้อใครล่ะ
นะครับอย่างเช่นที่อาจารย์เคยเล่าให้ฟังเรื่องแมคโครเห็นไหม แมคโครมีสต็อกด้านหลัง มีคลังด้านหลังแล้วก็มีสต็อกด้านอะไรครับ
ขอดูอาจารย์ ตาย
สินค้าด้านบนสุดที่เป็นชั้นใช่ไหมลูกเวลาสินค้าหมดเขาก็จะเอาสินค้าด้านบนสุดลงมาหน่อย
เรียนการตลาดค่ะ
มาเติมนะครับเพื่ออะไรครับเพื่อให้สะดวกในเรื่องของการขนส่งพอปิดนะครับเขาก็ทำอะไรครับ ทำงานในเรื่องของคลังสินค้าโดยเอาสินค้ามาเติมให้เต็ม
เรียนการตลาด
นะครับอันนี้ก็คือขั้นตอนในเรื่องของการบริหารจัดการตอนนี้ CJ เห็นไหมภูมิมุ่งไปที่ CJ มากเพราะว่ารู้สึกว่าขับรถไปซอกไหนซอยไหน CJ ขึ้นไหม ขึ้นกับทุกที่และมีถี่ด้วย
ไม่ทำอะไร กูซูมสุดอะ
เริ่มเยอะขึ้นนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดในยุคนี้ CJ น่าสนใจ ธุรกิจ CJ ปีที่แล้ว 1,000 กว่าล้านที่ได้กำไร นะครับปีนี้ครูมองว่าน่าจะเกิน 2,000 ล้านเพราะว่าทำไมครับมีการลงทุนเยอะมากและก็กระจายสาขาไปทั่วพื้นที่นะครับเพราะฉะนั้น CJ เนี่ยข้อดีเนี่ยนะครับถ้าเราจะวิเคราะห์ SWOT กันเนี่ย
เพื่อนสวยใช่ อีก 2 ปี ค่ะ
เราวิเคราะห์ SWOT ข้อดีของ CJ คืออะไร สินค้าถูก นะครับป้ายเหลืองใช่ไหมครับแล้วก็ทำไมครับสินค้าที่ถูกเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นสินค้าอุปโภคบริโภค
เต็มหน้าจอเลยใช่
นะครับซึ่งพ่อบ้านแม่บ้าน
เพื่อนหนูน่ารักไหม
นะครับแล้วก็เน้นใครเน้นพวกชาวต่างชาติป้ายปะจะไปตั้งของทำมีป้ายของพม่าเนาะ เยอะ นะครับข้อดีอีกอันหนึ่งก็คือนะครับ ไปของก็จะมีถุงให้แม้กระทั่งสินค้าราคาเท่าไหร่ก็แล้วแต่ CJ จะมีถุงให้เสมอ นะครับ ราคาสินค้าเรื่องเครื่องดื่มกาแฟวันนี้ที่อาจารย์ไปซื้อมาซื้อ2ลด20 บาท เช่นซื้อกาแฟ2แก้วนะครับกาแฟปั่น2แก้วลด20 บาทนะครับแก้วละ 45 บาท2แก้ว90
เวลานั่งไม่
บาทลดเหลือ70
ก็
บาทถ้าเราไปซื้ออเมซอนเท่ากับเราได้แค่แก้วเดียวใช่ไหมแต่นี่เราซื้อ70
คนมองก็เห็นแหละมั้ง
บาทได้ในอะไรได้ 2แก้ว
ทำไมเอาเสื้อของโล
นะครับอันนี้ก็คือโปรโมชั่นที่เขาดึงดูดบางวันก็จะมีชาเขียวซื้อ1แถม
เพราะว่าชอบ
1นะครับรู้สึกว่าวันจะเป็นวันอังคาร นะครับคนก็จะเยอะมาก นะครับนั้นเนี่ยนักศึกษาต้องทำไมครับเข้าไปศึกษาธุรกิจต่างๆเพื่ออะไรลูก 1 เรียนรู้ 2 เพื่อผลประโยชน์ของตัวเราเอง เมื่อเราศึกษาธุรกิจที่ไหนมีโปรโมชั่น ที่ไหนมีแลกซื้อต่างๆ ใช่ไหมครับ ราคาถูกเท่ากับมันก็ save เงินในกระเป๋าเราไปด้วย นะครับนั้นเนี่ยเราเป็นนักการตลาด เราเป็นนักธุรกิจเนี่ยเราก็ต้องมองธุรกิจให้ทำไมครับ ให้เป็น
ใส่สเตย์เปล่า
ว่าใครมีความน่าสนใจบ้าง
ไม่ใส่ค่ะ
นะครับอันนี้ต่อไปเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราต้องคงไปมองในเรื่องของ CJ ในอนาคตว่าครูว่าน่าจะมียอดขายที่สูงขึ้นมากตอนนี้มันก็ไม่มี CJ รู้สึกว่าเขาครบ 20 ปี แปลว่ามีมานานยัง
ที่ไหนวะ
นานแล้ว แต่ว่า
ไม่ลองถามดิ
20 ปีก่อนน่าจะมีสาขาเดียว
มอรอไหนคะ
คิดว่าอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ประมาณ 5 ปีที่แล้ว CJ ก็มีนโยบายว่าจะเข้ามาเปิดใน 1 ตำบล 1 CJ ก็ถือว่าน้อยไหม
งูออกใส่
น้อย แต่ถ้าตำบลในประเทศไทย 1 ตำบล 1 CJ ถือว่าเยอะไหมเยอะอยู่นะ แต่เซเว่น 1 ตำบลมีเท่าไหร่ เยอะมากนะครับ ยิ่งในนะครับ ในเมืองชานเมือง ในตัวเมืองเนี่ยนะครับเซเว่น ในซอยซอยหนึ่งเนี่ยอาจจะมีหัวซอยท้ายซอยกลางซอยใช่ไหมลูกมีเยอะมากนะครับ นั้นวันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูว่าเราเรียนหัวข้ออะไรบ้างนะครับ หัวข้อสำคัญสำคัญของเราตรงไหนออกข้อสอบครูจะเน้นให้นะครับ แล้วพวกเราก็ถ่ายรูปจดเพิ่มเติมหรืออะไรก็ว่าไปนะครับ เราจะมาเรียนความหมายของ supply chain เรียนความหมายของโลจิสติก
ตื่น
นะครับเรียนความหมายความสำคัญนะครับ
ใจ
การบริหารการจัดส่ง
ข้าวสวยหมวยอึม
นะครับ ความหมายของกระจายสินค้า
จริงเปล่า
นะครับวัตถุประสงค์ปัจจัยองค์ประกอบนะครับ การวิเคราะห์ต้นทุนของการกระจายสินค้านะครับ แล้วก็การวางแผนขั้นตอนต่างๆ ในรูปแบบของการกระจายสินค้าว่ามันมีความสำคัญยังไง
พักสายตาแป๊บนึง พักสายตาแป๊บ
นะ อ่ะเรามาดูเลยอันแรก ออกข้อสอบแน่นอนนะครับ ความหมายของมัน Supply Chain นะครับ Management นักศึกษาดูนะครับว่าภาษาไทยกับภาษาอังกฤษก็จะใช้ นะครับสับสนไม่เหมือนกันนะครับ แต่ก็ไม่ได้ผิด ความหมายของภาษาไทยด้านบนคืออะไรครับ การบริหารโซ่อุปทาน โซ่อุปทานก็คือ supply chain ใช่ไหมครับ แต่เขาใช้คำว่า management management คืออะไรลูก การจัดการใช่ไหม การบริหารเราใช้ภาษาอังกฤษคำว่า administration นะครับ แต่จริงๆแล้วมันสามารถใช้รวมกันได้ แต่ถ้าเป็นความหมายที่จริง management ก็คือการจัดการ การบริหารเราใช้คำว่า administration นะครับ และเราเรียนการจัดการไปแล้วเบื้องต้น หลักการจัดการบอกว่าอะไรครับ คำว่าการจัดการใช้กับหน่วยงานอะไร รัฐบาลหรือเอกชน นิยม เอกชน ผู้จัดการ ใช่ไหมครับส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้น ร้าน CJ ก็จะมีร้านเซเว่นก็จะมีผู้จัดการใช่ไหมอ่ะแต่ถ้าเป็นหน่วยงานรัฐบาลเขาจะใช้คำว่าผู้อำนวยการ
พักสายตาพี่ยังชมหนูอีกเหรอ
นะครับงั้นเนี่ยใช้ได้เหมือนกันแต่นิยมใช้ไม่เหมือนกันนะครับไม่ได้มีความผิดอะไร อ่ะทีนี้เรามาดูนะครับความหมายของ supply chain ห่วงโซ่อุปทานอันแรกเขาบอกว่าอะไรครับ
เราพักสายตาเฉยๆทุกคน
เขาบอกเป็นการประสานรวมในเรื่องของกระบวนการทางธุรกิจโดยเริ่มต้นจากผู้บริโภคขั้นสุดท้าย ทำไมต้องเริ่มต้นจากผู้บริโภคขั้นสุดท้ายเพราะอะไรครับ
อาจารย์น่าจะสงสัยว่าหนูทำอะไร
ทำไมเราไม่เริ่มต้นจากการผลิต อันที่สองเขาบอกว่าเขาเริ่มต้นตั้งแต่ผู้จัดส่งวัตถุดิบไปถึงผู้เสร็จนโยบายอันแรกเขามองว่าอะไรครับเขามองความต้องการของผู้บริโภคก่อน
คนดูไม่คนดูหาย